ลูกาบทที่แปดประกาศและการรักษาในแคว้นกาลิลี ต่อมาภายหลังพระองค์ก็เสด็จไปบ้านทุก บ้านทุกเมือง ทรงประกาศข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรของพระเจ้า สาวกสิบสองคนนั้นก็อยู่กับพระองค์ พร้อมกับผู้หญิงบางคนที่มีวิญญาณชั่วออกจากนาง และที่หายโรคต่างๆ คือมารีที่เรียกว่าชาวมักดาลา ที่ได้ทรงขับผีออกจากนางเจ็ดผี และโยฮันนาภรรยาของคูซา ต้นเรือนของเฮโรด และซูซานนาและผู้หญิงอื่นๆ หลายคนที่เคยปฏิบัติพระองค์ ด้วยการถวายสิ่งของของเขา คำอุปมาเกี่ยวกับผู้หว่าน เมื่อประชาชนเป็นอันมากอยู่พร้อมกันและคนกำลังมาหาพระองค์จากทุกเมือง พระองค์จึงตรัสเป็นคำอุปมาว่า มีผู้หว่านคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืชของตน และเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชนั้นก็ตกตามหนทางบ้าง ถูกเหยียบย่ำ และนกในอากาศมากินเสีย บ้างก็ตกที่หิน และเมื่องอกขึ้น แล้วก็เหี่ยวแห้งไป เพราะที่ไม่ชื้น บ้างก็ตกที่กลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นมาด้วยปกคลุมเสีย บ้างก็ตกที่ดินดีจึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่า ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงทรงร้องว่าใครมีหูฟังได้จงฟังเถิด เหล่าสาวกจึงทูลถามพระองค์ว่าคำอุปมานั้นหมายความว่าอย่างไร พระองค์จึงตรัสว่าข้อความลึกลับแห่งอาณาจักรของพระองค์ทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้ แต่สำหรับคนอื่นนั้น ได้ให้เป็นคำอุปมา เพื่อเมื่อเขาดูก็ไม่เห็น และเมื่อเขาได้ยินก็ไม่เข้าใจ คำอุปมานั้นก็อย่างนี้ เมล็ดพืชนั้นได้แก่พระวจนะของพระเจ้า ที่ตกตามหนทางได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยิน แล้วพญามารมาชิงเอาพระวจนะจากใจของเขา เพื่อไม่ให้เขาเชื่อและรอดได้ ซึ่งตกที่หินนั้นได้แก่คนเหล่านั้น ที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความปรีดี แต่ไม่มีราก เชื่อได้แต่ชั่วคราว เมื่อถูกทดลองเขาก็หลงเสียไป ที่ตกกลางหนามนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วออกไป และความปรารถปรารม ทรัพย์สมบัติความสนุกสนานแห่งชีวิตนี้ก็ปกคลุมเขา ผลของเขาจึงไม่เติบโต และซึ่งตกที่ดินดีนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจสัตย์ซื่อสัตย์ และใจที่ดีแล้วก็จดจำไว้ จึงเกิดผลด้วยความเพียร คำอุปมาเกี่ยวกับเทียนที่จุดไว้ ไม่มีผู้ใดเมื่อจุดเทียนแล้วจะเอาภาชนะครอบไว้หรือวางไว้ใต้เตียงแต่ตั้งไว้ที่เชิงเทินเพื่อคนทั้งหลายที่เข้ามาจะเห็นแสงสว่างได้ด้วยว่าไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนไว้ซึ่งจะไม่ปรากฏแจ้งและไม่มีสิ่งใดที่ปกปิดบังไว้ซึ่งจะไม่รู้จะไม่ต้องแพร่งพรายเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจะฟังอย่างไรก็จงฟังเอาใจจดจ่อเพราะว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้แก่ผู้นั้นอีกแต่ผู้ใดไม่มีแม้ซึ่งเขาคิดว่ามีอยู่นั้นจะทรงเอาไปจากเขามารดาและพวกพี่น้องชายของพระเยซูก็เหมือนกับคนอื่น ครั้งนั้นมารดาและพี่น้องชายของพระองค์มาหาพระองค์แต่เข้าไปถึงพระองค์ไม่ได้เพราะคนมากมีคนทูลพระองค์ว่ามารดาและน้องชายของพระองค์ยืนอยู่ข้างนอกปรารถนาจะพบพระองค์แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่ามารดาของเราและพี่น้องของเราคือคนเหล่านี้ที่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า และกระทำตาม พระเยซูทรงสั่งให้พายุสงบลงอยู่มาวันหนึ่งพระองค์เสด็จลงเรือกับเหล่าสาวกของพระองค์และพระองค์ตรัสแก่เขาว่าให้เราข้ามทะเลสาบไปฟากข้างโน้นเขาก็ถอยเรือออกไปเมื่อกำลังแล่นไปพระองค์ทรงบรรทมหลับและบังเกิดพายุกล้ากลางทะเลสาบน้ำเข้าเรืออยู่น่ากลัวจะมีอันตรายเขาจึงมาปลุกพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าอาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะพินาศอยู่แล้วพระองค์จึงตื่นขึ้นห้ามลมและคลื่นแล้วคลื่นลมก็หยุดเงียบสงบลงทีเดียว พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าความเชื่อของเจ้าอยู่ที่ไหน เขาทั้งหลายกลัวและประหลาดใจพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใดจึงสั่งบังคับลมและน้ำได้และลมกับน้ำนั้นก็เชื่อฟังท่านคนคนคลั่งเพราะผีสิง ในเมืองกาดาลาเขาแล่นไปถึงแขวงชาวเมืองกาดาลาที่อยู่ตรงข้ามกาลิลีเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นบกแล้วมีชายคนหนึ่งจากเมืองนั้นมาพบพระองค์คนนั้นมีผีเข้าสิงอยู่นานแล้วและมิได้สวมเสื้อมิได้อยู่เรือนแต่อยู่ตามอุโมงค์ฝังศพครั้นเห็นพระเยซูเขาก็โห่ร้องและกราบลงตรงพระพักตร์พระองค์ร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าสูงสุดข้าพระองค์เกี่ยวข้องอะไรกับท่านเล่าขอพระองค์อย่าทรมานข้าพระองค์ที่พูดเช่นนี้ก็เพราะพระองค์ได้สั่งผีโสโครกให้ออกมาจาก ตัวคนนั้น ด้วยว่าผีนั้นแผลงฤทธิ์ในตัวเขาบ่อยๆและเขาจำและถูกจำด้วยโซ่ตรวนแต่เขาได้หักเครื่องจำนั้นเสียแล้วผีก็นำเขาไปในที่เปลี่ยวพระเยซูตรัสถามมันว่าเจ้าชื่ออะไรมันทูลตอบว่าชื่อกองด้วยว่ามีผีหลายตนเข้าสิงอยู่ในตัวเขาผีนั้นจึงอ้อนวอนขอพระองค์มิให้สั่งให้มันลงไปยังขุมนรกลึก ตำบลนั้นมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ที่ภูเขาผีเหล่านั้นได้อ้อนวอนพระองค์ขออนุญาตให้เข้ามันเข้าไปสิงอยู่ในฝูงสุกรพระองค์ก็ทรงอนุญาตผีเหล่านั้นจึงออกมาจากคนนั้นแล้วเข้าอยู่ในตัวสุกรสุกรทั้งฝูงก็วิ่งพุ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลสาบสำรับน้ำตายฝ่ายคนเลี้ยงสุกรเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างก็หนีไป เราเล่าเรื่องนั้นทั้งในเมืองและนอกเมืองคนทั้งหลายจึงออกไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเมื่อเขามาถึงพระเยซูก็เห็นคนนั้นที่มีผีออกจากตัวนุ่งห่มผ้ามีสติอารมณ์ดีนั่งใกล้พระบาทพระเยซูเขาทั้งหลายก็พากันกลัวฝ่ายคนทั้งหลายที่ได้เห็นก็เล่าให้เขาฟังทั้งหลายฟังถึงเรื่องคนที่ผีสิงได้หายเป็นปกติชาวเมืองกาดาราและคนทั้งปวงที่อยู่ตามชนบทโดยรอบจึงอ้อนวอนพระองค์ให้ไปเสียจากเขาเพราะว่าเขากลัวยิ่งนักพระองค์จึงเสด็จลงเรือกลับไปคนที่ผีออกจากตัวนั้นอ้อนวอนขอติดตามพระองค์แต่พระองค์แต่พระเยซูส่งเขาออกไปตรัสสั่งว่าจงกลับไปบ้านเรือนของตัวและบอกถึงเรื่องการใหญ่ซึ่งพระเจ้าได้ทรงกระทำแก่เจ้าแล้วคนนั้นก็ไปประกาศแก่คนทั้งเมืองถึงเหตุการณ์ใหญ่ยิ่งที่พระเยซูได้กระทำกับตนบุตรสาวของไยรัสฟื้นคืนชีพและผู้หญิงผู้ถูกต้องชายฉลองพระองค์ต่อมาเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้วประชาชนก็ต้อนรับพระองค์ด้วยความยินดีเพราะเขาทั้งหลายคอยท่าพระองค์อยู่ดูเถิดมีชายคนหนึ่งชื่อไยรัสเป็นนายธรรมศาลามากราบลงที่พระบาทของพระเยซูอ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในเรือนของเขาเพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียวอายุประมาณสิบสองปีและบุตรสาวนั้นนอนป่วยอยู่เกือบจะตายเมื่อพระองค์เสด็จไปนั้นประชาชนเบียดเสียดพระองค์มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกเลือดได้สิบสองปีแล้วและได้ใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอเป็นค่าหมอไม่มีผู้ใดรักษาให้หายได้